สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ครูรินนะคะ มีย่ามมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ เป็นย่ามลายเครือกลางนะคะอ่าเป็นย่ามยกไหมทอลายทั้งใบค่ะจากจังหวัดสุโขทัยสีฟ้ายกสีชมพูพาสเทลนะคะ เดี๋ยวครูรินพาเข้าไปชมรายละเอียดค่ะ ตัวย่ามนะคะยืนเป็นสีฟ้านะคะ ยกด้วยเส้นไหมค่ะ สีชมพูชมพูอ่อนๆชมพูพาสเทลชมพูน่ารักมากๆนะคะ แล้วก็ขนาดของย่ามใบนี้นะคะก็คือขนาด สิบสอง นิ้วคูณ สิบ นิ้วนะคะ สายวัดจากบริเวณปากย่ามจนถึงด้านบนสุดประมาณ สิบแปด นิ้วนะคะสะพายข้างได้ค่ะคุณผู้ชม นี่คืออตัวย่ามนะคะ ข้างในนะคะมีซิปแบบนี้ ปากย่ามมีซิปแบบนี้เลยนะคะ ตัดเย็บแบบบุผ้ากาวเฉดเดียวกัน แล้วก็บริเวณขอบก็โพ้งเย็บเก็บงานเรียบร้อยครูรินการันตีว่างานของครูรินเรียบร้อยค่ะ พิเศษมากๆค่ะ บริเวณพู่ของตัวย่ามนี่นะคะ เราใช้เส้นไหมในการทำพู่นะคะ อันนี้เป็นเป็นงานที่ดีมาก คุณที่คุณคุณเห็นเห็นรอยริ้วอย่างนี้นะคะ เป็นรอยดินสอสำหรับสำหรับเขียนผ้าตอนตัดเย็บครูรินไม่ได้ซักย่ามใบนี้ให้นะคะ อยากให้คุณคุณได้ผ้าใหม่จริงๆไปไม่ผ่านการซักนะคะ นี่ค่ะ เวลาสะพายจะเงาวาวแบบนี้เลยนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเหมือนกันค่ะ ทุกด้านค่ะ นี่คือภาพรวมของย่ามใบนี้นะคะ ใบนี้ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นค่ะ แค่ผ้าก็คุ้มแล้วนะคะ มีใบเดียวค่ะ รีบทักเข้ามาได้ทุกช่องทางนะคะ สวัสดีค่ะ